สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ โอ้โห วันนี้ ได้เมนู เป็นเมนูผมจะทำน้ำตกนะครับ น้ำตกสันคอหมูนะครับ นี่ผมมีสันคอหมูหั่นเป็นชิ้นๆเรียบร้อยนะครับ นี่ พอดีคำบางๆนะครับ อันนี้เป็นรากผักชี เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้มันตอนเอาไปรวนให้มันหอมๆด้วยกันนะครับ นี่เครื่องปรุงก็บ่มีอย่างไรนะครับ มีพริกป่นข้าวคั่วน้ำปลานะครับมะนาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงมันเนาะใส่ไปเป็นใบมะกรูดผักชีต้นหอม ส่วนนี้ก็เป็นหอมแดงซอยนะครับบ่มีหอมแดงก็เอาหอมแขกหอมยังก็ได้นะครับ นี่ มาใส่ด้วยกันไปนะครับไปเดี๋ยวลงมือเลยนะครับ เดี๋ยวรวน สันคอก่อนนะครับรวนเดี๋ยวผมจะรวนแบบไม่ต้องใส่น้ำเดี๋ยวมันจะมีน้ำจากตัวหมูออกมานะครับไปเราติดตามนะครับ มาครับรวนหมูก่อนนะครับ หมูนี่ใส่ไปเลยครับ อันนี้ผมมาใส่น้ำนะ จะรวนแบบเฉพาะหมูเลยนะครับ เดี๋ยวน้ำหมูมันจะออกมาเองของมันนะครับ ใส่น้ำเดี๋ยวมันจะจืด เดี๋ยวระวังรวนเพื่อความกลมกล่อมนะ ผมใส่น้อยๆผงปรุงรส คลุกเคล้าให้มันมีรสชาติน้อยหนึ่ง นะครับผงปรุงรสใส่ลงไป ปึ๊บโอเค ครับ รวนจีน รวนหมูให้มันนุ่มๆได้ตีก่อนนะครับ เดี๋ยวเขาก็มาคลุกเคล้าปรุงรสกันนะครับ หอมสดๆใส่ผงปรุงรสลงไปครับอัน หากผักชีซับไปนะครับ เดี๋ยวรวนหมูกันนะครับ ดูครับท่านผู้ชม น้ำความหวานของ จีนออกมาเลยนะครับนี่ ถ้าเราใส่น้ำเปล่าไปนี่น้ำจะเลิงลังเลยจะ จางไปหมดนะครับ ต้องใส่น้ำเอาละครับโอเคละไปเดี๋ยวมาค้นกันเลยนะครับเดี๋ยวหมูจะแข็งไว้ นี่ครับมา หมูได้ละนุ่มๆเหมาะๆเลย ไปเดี๋ยวปรุงรสกันเลยนะครับ พริกป่นลงเลยครับ พริกในครัวคนเดียวนี่เผ็ดห้อง ข้าวคั่วครับ น้ำปลาครับ กลิ่นหอมเลย ตามด้วย มะนาวสักหน่อย มะนาวนี่น้ำเยอะ ต้นข้าวคั่วน้ำปลามะนาวปรุงเอาตามใจชอบนะครับ ความแซ่บ แซ่บไผ่แซ่บมัน กลิ่นหอมเลยครับ ข้าวคั่วพริกป่น มะนาวกินมาเลย จิ้มผ่อมา จิ้มผ่อน้ำสักหน่อยก่อน เปรี้ยวหน่อย ชุบ กลิ่นหอมมาก ท่านผู้ชม เตรียมเครื่องไว้เป็นอย่างเป็นอย่างนะครับ เนี่ย ง่ายเลยนะครับ สะดวกดี เตรียมไว้ก่อน โอเค ได้ตี้เหมาะ ไป เดี๋ยวเอาผักมาใส่นะครับ มา เอาเครื่องเคียงมาใส่ หอมแดง ใบมะกรูดซอย ใส่ลงไป ถ้ามีสะระแหน่เนี่ยนะ ยังเหมาะเลย อ่ะ บ่เป็นหยังครับ วันนี้ใส่อันนี้แตน แค่ใบมะกรูดกับผักชีต้นหอมก็ตึงหอมละ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพิ่มความหอมความแซ่บ อย่างเหมาะเลย ผักชีต้นหอม ใส่เลยครับ ชุบ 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 ละไว้หน่อย โรยหน้า โอเคครับ มา ตักเสร็จนะครับ โอ้โห นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม อุ้ย น้ำตกสันคอหมูนะครับ แซ่บๆ เลยครับ หอมข้าวคั่ว พริกป่น น้ำป๋า บะนาว เมนูนี้ทำง่ายๆ นะครับ เตรียมเครื่อง เตรียมหยังให้มันพร้อมๆ ดีๆ เฮาก็มาหมัก มาคลุก มาปรุงกันเลย เนี่ยครับ มา เดี๋ยวจะจิ้มหื้อผ่อ ดูครับ หอมโซะเลย เดี๋ยวก่อน นี่ลูกโดดหน่อย ขาดบ่ได้ครับ ยาฆ่าเชื้อ แป้งโอ๊ะ มา เห็นไหม โอ้ สุดยอด ลูกโดด โอ้ เหมาะเลย นี่ครับ ลูกโดด <coughs> แก้นเลย แก้นพริกเลย ลองไปเยียะกันผ่อนะครับ เมนูนี้ง่ายๆ เลย หมูสันคอนุ่มๆ หอม พริกป่น ข้าวคั่ว ข้าวคั่วคั่วคนเดียว พริกป่นก็คั่วคนเดียว เหมาะเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าปะกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ